สวัสดีครับพบพอครับปิงการกลึงครับ เถียดมาแล้วเถียดมาแล้ว ผู้ใดที่ กำลังขาดเถียด กำลังขัดสนเรื่องเถียดนะครับ สั่งได้นะครับ ปิงการกลึงนะครับ สั่งตอนนี้ได้เร็วครับ นะครับ เพราะว่า ยอดตอนนี้มีแค่ร้อยตัวอยู่นะครับ ตอนนี้ หกหุ่นขนาดทอเท่าแล้วก็ทอซี่เจ็ดนะครับ ตอนนี้ กำลังว่างครับ นี่กำลังกึ่งอยู่ อันนี้เป็นแผนกของคุณพ่อครับ ของคุณพ่อเป็นเพื่อนเป็นผู้กึ่งนะครับ พอกันทุกตัวครับ พอกันทุกตัว นี่ หกหุ่นนะครับ หกหุ่น นะครับ อันนี้เป็นทอเท่า ไม้ประดูนะครับ ไม่ดูไม่ดู เหมือนเดิม อ่ากึ่งมาสองมือแล้ว อยู่ในช่วง หัด หัดเฮ็ดหัดเรียนนะครับ ของคุณพ่อนะครับ สิได้อยู่ประมาณนี้ละ อาจารย์มันหาแยกรอสักครู่นะครับ เดี๋ยว กำลังเดินทาง นะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วได้ประมาณนี้ละ สามมือแล้วนะครับ ให้ดูแดงๆมีแต่แก่นนะครับ อืม มีหมอกมีหมอกผสมเนี่ยนิดหน่อยนะครับ สั่งได้ครับสั่งได้ แต่ว่าอย่าอันก็อย่าสั่งหลายๆมันเสียน้ำบ่ทันนะครับ แต่ว่าสั่งตอนนี้ก็ได้เร็วนะครับ ผู้ใดกำลังขาด ติดต่อได้เลยสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ